เคยไหม คุณเหนื่อยกับการพยายามทำให้เหมือนเดิม แม้รู้ว่าโลกไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความจริงคือ สิ่งที่ทำให้เราติดอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งพอ แต่เพราะเรายังคิดแบบเดิมในโลกที่เปลี่ยนไปแล้ว มนุษย์ชอบสิ่งคุ้นเคย เพราะมันปลอดภัย แต่สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดมักจะกลายเป็นกรงที่มองไม่เห็น เรากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง แต่คนที่อยู่รอดในยุคนี้ ไม่ใช่คนที่มั่นคงที่สุด แต่คือคนที่คิดใหม่ได้เร็วที่สุด เรดาริโอเคยพูดว่า "The biggest risk is not taking a risk at all." ความเสี่ยงที่แท้จริง คือการไม่ยอมปรับความคิดเลย ทุกครั้งที่คุณกล้าคิดใหม่ คุณกำลังปลดล็อกสมองตัวเองจากเส้นทางเดิม คุณเริ่มเห็นมุมมองใหม่ที่คนอื่นมองข้าม และคุณเริ่มสร้างทางเดินใหม่ ในโลกที่ไม่มีแผนที่แน่นอน การคิดใหม่ไม่ใช่การลืมของเก่า แต่คือการยอมรับว่าสิ่งที่เคยเวิร์กอาจไม่เวิร์กตลอดไป คนที่กล้าคิดใหม่จึงมักได้เปรียบ เพราะเขาไม่ยึดติดกับความถูกต้องของเมื่อวาน แต่สนใจว่าอะไรคือสิ่งที่ใช้ได้จริงในวันนี้ ลองถามตัวเองตอนนี้ สิ่งที่คุณเชื่อเมื่อ 3 ปีก่อนยังใช้ได้อยู่ไหม สิ่งที่คุณทำซ้ำทุกวันยังตอบโจทย์ชีวิตตอนนี้หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่แน่ใจ นั่นแปลว่าคุณพร้อมแล้ว พร้อมจะก้าวเข้าสู่การคิดแบบใหม่ ที่ไม่ใช่แค่รู้ก่อนคิด แต่คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรคิดใหม่ เพราะในโลกยุคนี้ คนที่คิดก่อนอาจชนะรอบแรก แต่คนที่คิดใหม่ก่อนต่างหากที่ชนะตลอดเกม คิดใหม่ไม่ใช่เพราะสิ่งเก่าผิด แต่เพราะโลกไม่หยุดเปลี่ยน และคนที่กล้าคิดใหม่ก่อนคนอื่น คือคนที่ได้เริ่มต้นก่อนโลกเสมอ